ทีนี้ก็สรุปเข้าเนื้อหาว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างอาตมาทำงานมา50 ปีนี้ผลเกิดปรากฏ ทฤษฎีของพระพุทธเจ้าพวกเราเข้าใจคำว่ากายเข้าใจคำว่าบุญเข้าใจคำว่าสมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิ เข้าใจจรณะ15เข้าใจฌาน นะ เข้าใจอะไรอะไรต่างๆนานาที่มีบัญญัติพวกนี้แล้วพวกเราก็ปฏิบัติจริง จึงเป็นผลจริงมากบ้างน้อยบ้างเกิดเป็นกลุ่มหมู่ชน เป็นหมู่ชนโลกุตระเป็นหมู่ชนอาริยชน แบบของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง จนกระทั่งเกิดเป็นสารณียธรรม6นะเป็นสังคมกลุ่มที่อยู่กันเป็นชุมชน อยู่กันอย่างเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมแล้วก็ อยู่กันต่างคนต่างทำงานสร้างสรรค์ลาภธรรมิกาได้ลาภขึ้นมาโดยทำสิ่งที่ทำได้โดยสุจริตแต่งคนต่างสร้างต่างสรรค์ขึ้นมาก็เอามารวมกัน เป็นส่วนกลางแล้วก็กินก็ใช้ร่วมกันเหลือก็เอาแจกจ่ายหรือจะขาย ก็ขายอย่างทฤษฎีหลัก ที่อาตมาก็อธิบายสอนไปหมดแล้ว ขายให้ต่ำกว่าราคาตลาดที่สุดนั่นแหละดีที่สุด หรือขายอย่างเท่าทุนดีกว่า มีส่วนเกิน ทุนอีก ขายอย่างเท่าทุนอีกดีกว่าขายเอาเกินทุน ขายขาดทุนยิ่งดีกว่าขายเท่าทุนอีก แล้วขาดทุนได้ไหมลึกซึ้งเราก็เข้าใจกันแล้วได้สิเพราะราคาค่าตัวเรานี่แหละเป็นตัวราคาเป็นตัวกลางที่คุณลด ค่าตัวของคุณ1,000คุณสร้างขึ้นมา1,000วันหนึ่งได้1,000 1,000 1,000คุณกินใช้100 200อีก800คุณก็เอามาลดเอามาแจกให้คนอื่น ในพวกเราเองเผื่อแผ่เอาเผื่อแผ่กันเองด้วยบ้าง200เหลืออีก600คุณก็แจกจ่ายคนอื่นได้และไม่ใช่คนเดียวแต่ละคนก็มีส่วนเหลือส่วนเกินตรงนี้100คน1,000คน หมื่นคนแสนคนขึ้นไปก็ยิ่งจะมีจำนวนมหาศาล และเป็นนัยยะเดียวกันทุกคนมักน้อยสันโดษ ทุกคนเลี้ยงง่ายบำรุงง่าย ทุกคน มาจน มักน้อยจริงๆมันเป็นจริงใจใจจริงเลย นะพอเท่านี้พอตัวเองไม่ต้องสะสมเลย0 บาทอย่างนักบวชเรานี่ไม่ต้องสะสมหรือฆราวาสพวกเราชาวอโศกเนี่ยอยู่ในเนี้ยไม่สะสม ต้องจริงเขาเลยเขาไม่สะสมหรอกมีเงินเขามีหน้าที่เป็นฆราวาสเขาก็มีหน้าซื้อหาหรือว่าทำอะไรได้ทำกิจกรรมได้แต่ไม่ได้เป็นของเขาเขาไม่เอาเขาไม่สะสมเป็นของเขาเลย มีก็เอาเข้ากองกลางกองกลางกองกลางจะใช้ก็ออกมาใช้ใช้เถือก็เข้ากองกลาง สบายไม่ต้องเก็บตัวไม่ต้องรักษาไม่ต้อง เป็นภาระโอ้เบา อันนี้เป็นสัจจะที่คนไหนเขาเป็นจริงเขารู้จริงเขาได้จริง ไม่ต้องไปเที่ยวแหมกลัวจำใบเป็นของตน ไปเที่ยวฝากคนนั้นไว้ฝากคนนี้ฝากคนนั้นไว้เสร็จแล้วบอกฉันไม่มีฉันไม่มีแต่ไปฝากไว้ที่ถุงนนถุงนี้ถุงนี้ถุงนน ระวังนะโกหกซ้อนนะตรงนี้ บาปซ้อนนะ ไม่มีหรอกฉันไม่มีหรอกแต่ฝากไว้คนนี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 ้ฝาก ไอ้นี่ซ้อนนะโกหก โกหกทั้งที่รู้ ว่ามีทุจริตซับซ้อนแฝงอยู่อย่างนี้ระวัง สัจจะกรรมเป็นอันธรรมกรรมเป็นจริงนะใครไปโกงกรรมไม่ได้หรอกกรรมซื่อสัตย์ที่สุด นะ นี่สัจจะพวกนี้นี่อาตมา เต็มใจที่จะพาพวกเราพิสูจน์ พาพวกเราทำสัจจะ นะสัจจะที่บริสุทธิ์ที่สุดเท่านั้นจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง นะความอะไรความบริสุทธิ์เท่านั้น นะ ความบริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลก นะ ในที่สุดนะในที่สุดมันยังมีขั้นตอนนี้ แม้มันตอนนี้ยังไม่ชนะมันก็จะชนะถึงที่สุดมันจะชนะ ดีไม่ดีมันอาจจะไปชนะเราตายไปแล้วชนะในที่สุดแต่สิ่งที่มันชนะที่เห็นก่อนมันจะมี ขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลายไปเป็นระดับระดับระดับจริงๆนะ19 15ใช่ไหม เอาละอีก15นาที แม่ทำงานต้องดูเวลาไป หวงแหนกันจริงๆเวลาเนี่ย ต้องดื่มน้ำ มีคนกำกับ กำกับรายการ ที่จริงแล้วธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องลึกซึ้งเป็นเรื่องวิเศษเป็นเรื่องของมนุษยชาติเป็นเรื่องที่ สุดยอดเลย ทำเหนื่อยในหมู่กลุ่มที่คนยังไม่ค่อยรู้เรื่องเหนื่อยกว่าจะรู้ได้เนี่ยเหนื่อยจริงๆพวกที่ยังไม่รู้นี่ที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบไว้พวกเราก็จะเข้าใจซาบซึ้งขึ้นใช่ไหม โขกมันเท่าไหร่เคาะมันเท่าไหร่มันก็ไม่รู้ไม่สะเทือนอะไรเลย ฆ่าให้ตายก็ไม่ตายอีกแทงได้หอกร้อยเล่มก็ไม่ตายร้อยเล่มเช้าก็เหนียวเฉย ยัง คงนะคง คงคือ ภาษาอีสานนะคงนี่คือเหนียวนี่แหละ ไม่มีเข้าไม่มีสะตุ้งสะเทือนอะไรเลย คุณก็ยังคงอยู่อย่างนั้นนะฆ่าเช้าโดยหอกร้อยเล่มก็ไม่ตายเข้าใจคำอุทาหรณ์ของพระพุทธเจ้าไหมอันนี้โอ้โห สุดยอดอุทาหรณ์เลย นะ เพราะงั้นในสังคมถ้าเราเห็นอยู่ก็เห็นความจริงอยู่ พวกนี้คือเป็นโจรไง พระราชาก็ให้ฆ่าให้ตายซะโจรไม่ได้เรามันทำลาย ให้ฆ่าซะ ซึ่งเป็นธรรมะทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นสัจจะก็ไปฆ่าโดยสัจจะ หอกสัจจะฆ่าหอกร้อยเล่มเช้า นี่ตาย พระราชามาเจอ ผู้ ข้าราชบริพารที่ให้ มอบหมายให้ไปฆ่า อ้าวเป็นไงตายยัง โจรทำลายศาสนาโจรทำลายธรรมะพระพุทธเจ้า ฆ่าโดยให้ไปฆ่าด้วยหอกร้อยเล่ม ตายยัง ยังพระเจ้าค่ะ ไปฆ่าอีกถามเที่ยงฆ่าให้ฆ่าไปฆ่าเช้าไม่ตาย ไอ้ไปฆ่าอีกหอกร้อยเล่ม เจอเย็น ถามอีก เป็นไงให้ไปฆ่าด้วยหอกร้อยเล่ม ในตอนเที่ยงตายยัง ยังพระเจ้าค่ะ โอ้ พระพุทธเจ้าพระราชาก็บอกไปฆ่าอีก เย็นนี่แหละ อีก300เล่มอีก100เล่มเป็น100เล่มที่3ก็ไปฆ่าอีก ท่านก็ไม่ได้ตัดต่อตรงนี้ไม่ต้องตัดต่อว่าแล้วตายไม่ตายตายไหม ตายไหม โจรที่ทำลายศาสนาอยู่เดี๋ยวนี้ตายไหมที่อาตมาก็ซัดหอกใส่อยู่ตลอดเวลาเนี่ย หอกอาตมา ไม่ใช่ตายไม่ใช่หมดไป300เล่ม หมดไป 3,000 30,000 เล่มแล้วมั้ง เขายังไม่รู้ไม่ชี้เขายังหนังเหนียวอยู่เลย ไม่รู้สึกรู้สาไม่แทงไม่เข้ายิงไม่ออก อะไรต่างๆพวกนี้ นี่เป็นคำเปรียบเทียบที่สุดยอดเลย ของพระพุทธเจ้า เพราะในคำเปรียบเทียบตั้งแต่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบกวลิงกราหารก็ดีผัสสาหารก็ดี มโนสัญเจตนาหารก็ดีอันนี้วิญญาณอาหารวิญญาณหนังเหนียว วิญญาณนะเพราะเขาไม่รู้รูปนามเขาไม่รู้เรื่องสัจจะ เขาแยกไม่เป็นเขาตีไม่แตกวิญญาณของเขาเป็นเทวะ แล้วเขาก็ถือว่าหนึ่งเดียวใครอย่ามาแยกมาแตะไว้นะเทวนิยมเนี่ยใครอย่าไปแตะ วิญญาณพระเจ้าเขาเชียวนะอย่างนี้เป็นต้น แตะไม่ได้เลยและถือสาจัดจะเอากันตาย จะฆ่าเลยอย่ามาแตะพระเจ้าฉัน ฆ่าเลยนะอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันเป็นเรื่องสัจจะที่มันจริงจริงเพราะงั้นต้องระมัดระวังในสิ่งที่อาตมาก็พูดในแวดวงของศาสนาพุทธศาสนาโน้นเขา จะบอกว่าเขาไม่ดีไม่ได้หรอกเขาดีพระเจ้าต้องยิ่งใหญ่ถูกต้องแล้วเขานับถือพระเจ้าของเขานั้นดีแล้ว แล้วก็ทำตามคำสอนพระเจ้าคำสอนพระเจ้าก็ดีทุกอย่างแต่อยู่ในกรอบอันนั้นของเขา ตามที่เขามีภูมิธรรมของแต่ละสำนักแต่ละลัทธิแต่ละศาสนา มันก็เป็นอย่างนั้น นะ เพราะงั้นสรุปแล้ว นะ ความรู้ที่อาตมาเอามาอธิบายนี้เป็นความรู้ที่เรียนรู้มาถ่ายทอดอาตมาถ่ายทอดมาจากพระพุทธเจ้าเกิดมาชาตินี้อาตมามาประกาศว่าอาตมาเป็นสยังอภิญญาดีมีหลักฐานต่างๆรับรองและอาตมาก็ได้เอามาขยายความเอามาอธิบายก็มีพวกคุณเป็นหลักฐานอ้างอิงยืนยันคุณมาเข้าใจได้เอามาปฏิบัติได้ เลิกลาภยศสรรเสริญโลกียสุขลดกิเลสมาได้จริง ใครจะเสแสร้งมาอาตมาก็ไม่กลัวเสแสร้งให้จนตายนะ มาเป็นคนอย่างนี้ <laughs> อยู่ในนี้อยู่อย่ามาหน้าเบ้หน้าบูดให้เห็นนะ เบิกบานหน้าเรื่องเสแสร้งให้ดี จะเล่นลิเกหลอกอาตมาก็หลอกให้ดีๆทนให้ได้จนตายนะไม่ตายเมื่อใดคุณก็ต้องออกไปเองนะ แต่ถ้าคุณไม่ต้องไปทนไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปเล่นลิเกอะไรนี่ฉันได้จริงเป็นจริง มันก็จริงสบายสบมทบดปกตหหจจมชยลล ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะมันก็ ชัดเจนที่สุด เพราะงั้นอาตมาไม่มีความสงสัยในธรรมะพระพุทธเจ้าว่า สิ่งนี้แน่นอนเที่ยงแท้ไม่มีใครจะหักล้างได้อสังหิลังอสังหิรังไม่มีใครมาทำลายได้ มั่นใจ ไม่ใช่ท้าทายไม่ใช่ไปอวดดีอวดดีหยิ่งพยองอะไรหรอกมันเป็นสัจจะ มันมีธรรมฤทธิ์ในตัว มันเป็นของจริง มีแต่จะเจริญงามเพราะว่าในยุคนี้อาตมาก็ประเมินแล้ว พลโลก 7,000 ล้านในประเทศต่างๆในลัทธิต่างๆในความเข้าใจความเห็นของแต่ละสังคมประเทศหรือกลุ่มหมู่ที่เขามีอยู่ในโลก ก็เข้าใจและชัดแล้ว ว่ามัน ไม่มีอะไรที่จะ ดีเท่าและเขาก็จะต้องมาเอาสิ่งนี้ เขาก็ต้องมาเอาสิ่งนี้เพราะฉะนั้น ก็มีแต่ความจริงอยู่แต่ว่าพวกเราเนี่ยจะต้องเร่งรัดพัฒนาแต่ละคนแต่ละคนให้พัฒนาให้เจริญทางอริยธรรม เจริญทางสัจธรรมเอาให้จริง ศึกษาดีๆว่าเราบกพร่องอะไรทำไปตามลำดับโอ้อันนี้ข้อบกพร่องของเรา มันผิดได้คนเรามันต้องผิดมาก่อนถูกทั้งนั้นแหละ มันต้องชั่วมาก่อนดีทั้งนั้นแหละ หยุด อันนี้ต้องตั้งเอาเองของเราตั้งสมาทาน สมาทานหมายความว่ายึดเอามาปฏิบัติ ยึดเอามาอาศัยอาทาน ยึด สมะก็อาศัยได้เอามาใช้อาศัยเป็นประโยชน์ผู้ที่บรรลุแล้วก็ใช้สมาทานอาศัยเพื่อประโยชน์ผู้อื่น เรายังปฏิบัติ ยังไม่บรรลุก็สมาทานมาเพื่อปฏิบัติของเรา ให้เราได้บรรลุ ก็เรียกว่าสมาทานสมาทานศีลห้าสมาทานศีลแปด อะไรอย่างนี้เป็นต้นสมาทานถึงกรรมฐานอันนี้สัจจะอันนี้เราจะ ตั้งตบะอันนี้อะไรอันนี้เนี่ยของเราสมาทานทั้งนั้น แล้วก็ปฏิบัติ ตามที่เราเห็นว่าอันนี้เป็นข้อปฏิบัติเป็นสิ่งที่จะสมาทานแล้วเราก็ได้ผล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  ก็จริงแล้วมันจะมาเป็นหนึ่งเดียวกัน มาเป็นหนึ่งเดียวกันมันไม่แยกมันจะเป็นเอกภาพ นะ มันจะมารวมกันอย่างดีสามัคคีนะมันไม่ทะเลาะวิวาทอย่างชาวอโศกเนี่ยไม่มีทะเลาะวิวาทอย่างหยาบอย่างคายอย่างทั้งโลกเขาไม่มีหรอก 40-50 ปีอาตมาพาทำมานี่ นะพวกเราก็จะเห็นได้มันไม่มีมาทะเลาะวิวาทหยาบคายใครทำมันน่าอายตายเลยเนี่ยมาทำรุนแรงมาทำ มันก็เนี่ยออกทางโทรทัศน์มันโอ้โหมันย่ำทุบกัน ตัดกระทืบกันด่าทอกันหยาบๆของเราไม่มีหรอก เราไม่ทำมันหลุดพ้นจริงๆ เป็นสัจจะที่หลุดพ้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นแม้แต่เราจะเป็นสังคมที่มีลาภธรรมิกามีสาธารณโภคีแล้วก็เป็นผู้ที่ แจกจ่ายเจือจานเกื้อกูลผู้อื่นเพื่อแผ่ แล้วเราก็ ลงตัวทุกอย่างที่อาตมา พูดไป เราเป็นคนตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ไม่สะสม ขยันหมั่นเพียรสร้างสรรค์ แล้วเราก็อยู่อาศัยอยู่กับหมู่กลุ่มเป็นสาธารณโภคีนี่ แม่เมื่อไรอาตมาจะเก่งกว่านี้ก็ไม่รู้เนาะอธิบายได้พิสดารหรือว่าลึกซึ้งมากกว่านี้ อธิบายวนอยู่ตรงนี้เนาะน่ารำคาญไหม ไม่รำคาญ ดีขอบคุณ ที่ไม่รำคาญอาตมาเขาพูดวนอยู่เนี่ย นะมันก็เป็นสิ่งที่โอ้โหอุดมสมบูรณ์เพราะงั้นก็พิสูจน์ขึ้นไปอีก ก็ขอย้ำเน้นลงไปอีกว่าตอนนี้พวกเราคงชัดขึ้นแล้วว่า ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไป ยิ่งกว่าอาหาร แล้วอาหารก็คือกวลิงกราหารกวลิงกราหารของเราก็ ชัดเจนแล้วว่า พืชพันธุ์ธัญญาหาร แม้แต่สัตว์ การประมงปศุสัตว์เราก็ไม่เกี่ยว เอาไม่เกี่ยวไม่กินไม่ของไม่ไปทำร้ายไม่อะไรเพราะว่าสัตว์มีวิบากร่วมกันไม่เอา ต่างคนต่างมีวิบากไปเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรที่จะต้อง โดยเฉพาะไป ทางผลักทางชังทางฆ่าทางแกงทางทำร้ายกันมันก็ยิ่งยากยากมันก็ยิ่งโอ้จะแก้แค้นกันชาติแล้วชาติเล่ายิ่งก็หนังจีนอีกไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เอาหรือรักผูกพันก็ไม่เอา นะเพราะงั้น กรรมวิบากระดับจิตนิยามหรือระดับสัตว์ เราปล่อยไปตามยถากรรมปล่อยไปตามวิบากใครวิบากมัน เรามายุ่งเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารซึ่งเป็นอาหารเป็นสิ่งอาศัยสำคัญกวลิงกราหารพืช หรือไม่เป็นพืชเป็นอุตุ เป็นธาตุเกลือธาตุ แป้งธาตุ อะไรพวกนี้ซึ่งจริงกว่ามาจากพืชแล้วเนี่ยพืชตัดออกมาจากต้นแล้วเนี่ยพืชมันก็กลายเป็นอุตุแล้ว เนี่ย พืชที่ตัดออกมาจากธาตุเชื้อชีวิตินทรีย์ของมันแล้วเนี่ย มาถึงตรงนี้ก็ขอขยายความเรื่องชีวะ กับไม่ใช่ชีวะ หรือเป็นกายกับไม่ใช่กาย อธิบายซ้อนอธิบายซ้ำอธิบายละเอียดดูอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็ทำไม่ได้ และคุณก็ทำให้มันเกิด ธาตุ ของตัวคุณตั้งแต่ธาตุจิตทำให้มันเป็นอุตุ ทำให้เป็นพีชะ ในจิตนิยามเนี่ยโดยกรรมนิยาม ทำได้แล้ว จนกระทั่งมันแข็งแรงทรงไว้ซึ่งธาตุ อาศัยก็เป็นพีชะ แตกสลายก็เป็น อุตุ คุณทำได้แล้วจิตของคุณทำได้แล้วจิตส่วนเหลือที่เป็นพลังงานส่วนคุณก็เอามาทำงานเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลทำประโยชน์แก่ผู้อื่นไปได้อีกเยอะแยะ ส่วนจิตที่คุณสามารถทำให้เป็นพีชาทำให้เป็นอุตุได้แล้ว มันก็ สบาย
ในช่วงสุดท้ายมีคน เรียนถามว่า
ช่วงสุดท้ายมีคนเรียนถามว่า ใช้ไมโครโฟนนี้ก็ได้ นี่ไงไมโครโฟนนี่ที่ ตรงนี้เปิดให้เขาหน่อยไมโครโฟนอีกตัวที่อาตมาใช้ ถามว่า
ครับผม
เอาเร็ว
นโยบายล็อกดาวน์บ้านราษฎร์หลังอโศกรำลึก หลายคนคิดว่าจะเปิดบ้านราษฎร์แต่รอฟังจากพ่อครูครับ
อันนี้ก็ คิดว่าจะพูดอยู่ดีเตือนขึ้นมา อันนี้ต้องขออภัยอย่างมากเลยว่าเราต้องเคร่งครัด เราต้องเคร่งครัดอยู่พอสมควรว่า เราจะ ยังไม่เปิดรับข้างนอก เราจะยังไม่เปิดรับข้างนอก อาตมาขอ อธิบายตามภูมิของอาตมาว่าโควิดจะ เลิกเมื่อไหร่ โควิดจะเลิกเมื่อ โควิดมันหมดสิทธิ์แล้วมันตายไปจากตรงนั้นแล้ว ทีนี้ตรงนั้นตรงไหน บ้านราช จะไม่มีขณะนี้บ้านราชไม่มีเชื้อโควิด เพราะงั้นเราจะต้องเคร่งครัดมันจะมากับคนเป็นพาหะหรือสัตว์ สัตว์เราก็ไม่ไปสุงสิงอะไรกับมันที่ไปรับมันมาแล้ว เพราะฉะนั้นคนนี่แหละ เราก็ยังขอเคร่งครัดก่อนว่าคนข้างนอก คนข้างนอกที่เป็นนอกจริงๆเลยไม่ใช่สมาชิกนั้น แน่นอนเข้าไม่ได้แน่นอนเด็ดขาด ถ้าเป็นสมาชิกก็มีเป็นสมาชิกกี่ชั้นชั้น ห่างๆ ชั้นชิดเข้ามาหน่อย ชั้นเข้ามาในมาก ถ้าในมากก็ อย่างน้อยก็ต้องกักพื้นที่28วัน ไม่ใช่14นะ เพื่อความแน่ชัดเราไม่ประมาท เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าชั้นในคนสมาชิกชาวโศกมาได้ เข้ามาถูกกักบริเวณก็ไม่ได้เป็นอะไรก็กักอยู่ในที่บ้านคุณนั่นแหละอย่าไปเพ่นพ่านอย่าไปอะไรอะไรสัก28วัน อาจจะมีคน14วันที่พิจารณาเป็นคนๆไป ถ้าเราแน่ใจว่าอ๋อคนนี้สะอาดแน่คนนี้ไม่เปื้อนไม่อะไรเพราะว่าไม่ขี้เล่นไม่ขี้เที่ยวไม่ขี้อะไรอะไรทั้งนาก็ไม่
ไม่ต้องเคร่งเครียด จะหาสถานที่ทำงานไว้ให้
มีคนบอกว่าไม่เป็นไร ถึงกักบริเวณ ก็จะหาที่ทำงานให้ คุณได้ทำงานคุณได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกคนพวกเราก็ผ่านไปผ่านมาเขาอาจจะยังไม่ไป มีระยะอะไรล่ะที่ก็บอกระยะห่างก็จะมีบ้าง ตอนที่จะอยู่ยังไม่พ้นจากหลักเกณฑ์นี้ก็จะทิ้งระยะห่างบ้าง
สรุปส่งข้าว
ตามกฎเกณฑ์
สรุปส่งข้าวส่งน้ำเลย
ส่งข้าวส่งน้ำได้ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรพวกเราทำได้นะ เพราะงั้นที่ถามมาว่าจะเข้ามาได้ปะคุณต้องรู้ตัวว่าคุณเป็นสมาชิกชาวอโศกระดับไหนล่ะ ถ้ายังไม่ใช่สมาชิกเลยนะอย่าพึ่งเลยนะหรือเป็นสมาชิกอโศกระดับห่างๆ คุณเราก็ไม่รู้จักเลยคุณบอกว่าโอ้ติดตามฟังตลอดเลยทุกวันเลยเนี่ย แต่คนไม่ได้เคย มาวัด7 ครั้งคนยังไม่เคยมาสูงสิงที่นี่โอ้มา100 ครั้งแล้วอะไรไม่ใช่คุณก็ยังไม่ได้มาแม้7 ครั้งคุณยังไม่ถึงเลยโอ้แม้แค่7 ครั้งนี่ก็ยังไม่ใช่ว่าจะ อยู่ ในฐานะสมาชิกผู้ในพอใช่ไหมซึ่งพวกเราก็มันไม่ได้ยากอะไรหรอกพวกนี้มันมีเหตุปัจจัยประกอบทุกอย่าง นะเพราะงั้นสรุปแล้ว ได้นะทีนี้อาตมาจะจบแล้วมันเมยเวลาเขาแล้วนี่เขาให้15นี่มัน17แล้ว อาตมาขอพูดอันสุดท้ายนี่ก่อนว่าขณะนี้ต่อหน้าเรามีคนคนหนึ่งตาย อยู่ต่อหน้าเราตอนนี้อยู่ที่โรงเย็นเนี่ย เผาพรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ก็จะเผา คนคนนี้ชื่อประยุทธ์ ประยุทธ์นี่คือชื่อนายกรัฐมนตรีไทย ประยุทธ์นี่คือชื่อผู้ที่ เป็นทางศาสนาเบอร์หนึ่งของไทย ที่มีความรู้ทางศาสนาพุทธ ตอนนี้ประยุทธ์ของเราตายแล้ว ประยุทธ์เรานะไม่ได้ไปว่าใคร ก็หมดการรบ สำหรับเรา เพราะการรบก็คือเราไม่รบใครหรอกแต่ใครมารบเราเนี่ยเพราะฉะนั้นแม้เราไม่รบใครใครมารบเราก็ต้องเลิกการรบ มันจะเป็นไปโดยธรรมชาติอจินไตยอย่างหนึ่ง เพราะประยุทธ์นี่นามสกุลเชื้อ จง เชื้อคืออะไร เชื้ออันนี้จะหมดไปเชื้อรบจะหมดไป จง มีความหมายได้ ทั้งหนึ่ง จงทำ สองทั้ง เจาะจงบรรจง เจตนามุ่งหมายเจตนาจง ได้ทั้ง